ปรับโคตรหนักเลยครับลูกค้าไม่ใช่จ่าจับนะนี่ปรับราคานะหน้าป้ายเห็นเท่าไหร่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับ Ventury ปี สิบแปด วันนี้เอาไปแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลดไปเลยแสนหนึ่งมาดูชมหน้าเลยดีกว่านี่ Ventury ปี สองพันสิบแปด อันนี้เป็นตัว G นั่นเองนะครับผมตัวรองท็อปนะครับอันนี้แม็กอลอยเดิมๆยางเปลี่ยนให้ใหม่ Bridgestone นะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ใช้ยาวๆนะนี่ดูสภาพข้างหน้านะครับผมคันนี้ก็เป็นเบาะหนังไม่มีตำหนิฉีกขาดเกียร์ออโต้เอาจริงๆผมจะไม่เคยเจอเจอ Ventury เกียร์กระปุกนะพม่ารอบคันเรียบร้อยนะครับคันนี้และคันนี้บอกเลยว่าตัว G ใช่ไหมเป็นประตูดูดเรียบร้อย อ่าเป็นไงแล้วคันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องเบนซินด้วยนะวันนี้เป็นเบาะสองแถวครับผมนะเป็นเบาะใหญ่เบาะ V นะครับผมนั่งไกลๆไม่มีเมื่อยแน่นอนและคันนี้เรื่องความสะอาดต้องยกให้เขาเลยเพราะว่าคันนี้ปูพรมกระดุมรอบคันนะครับบาร์บาร์น้ำก็มีมาให้ม่านรอบคันอีกต่างหากเบาะใหญ่อีกต่างหากและที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนและให้ดูนี่สติกเกอร์เดิมๆจากศูนย์เห็นไหมทุกจุดอยู่ครบนะครับไม่ทุกจุดเลยสนใจคันนี้จัดได้ครับผมนะ Toyota Ventury ปี สองพันสิบแปด นะหน้าป้าย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมันแพงไป หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสนใจก็เข้ามาได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ